ก่อนจะผูกพันกับใครเตรียมตัวเตรียมใจกับการหายไปจากชีวิตของกันและกันแล้วหรือยังไม่รู้ใครจะหายจากกันก่อนนะจะช้าจะเร็วสุดท้ายก็ต้องหายกันไปจากชีวิตของกันและกันและเมื่อเอาชีวิตเข้าไปผูกพันก็ต้องมีภูมิคุ้มกันให้มากพอให้รู้ธรรมชาติว่าการจากกันล้วนเป็นเรื่องธรรมดา จะช้าหรือเร็วก็ต้องจากกันแน่นอนก่อนจะเอาชีวิตเข้าไปผูกพันกับใครต้องเตรียมตัวเตรียมใจว่าต้องหายจากกันไปในชีวิตของกันและกันแน่นอนสักวันหนึ่งดีต่อกันไว้นะอะไรนิดอะไรหน่อยก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเถิดอย่าได้มีเรื่องที่ต้องจดจําให้ต้องเจ็บช้าในตอนอยู่ด้วยกันวันหนึ่งก็ต้องจากกันไป ก่อนจะเข้าไปผูกพันกับใครเตรียมตัวเตรียมใจว่าต้องหายไปจากชีวิตของกันและกันแน่นอน